ที่เข้าเลย ตอนถ่าย
เราไม่ได้เริ่มทุกคนเรา
EP 5เป็นไงบ้างคะ
จริง
คือพี่อันดายังไม่เคย ยังไม่เคยเล่นกับพี่อันดาไงทุกคน
เออเนี่ยวี่จีบอันดาเลยจีบอันดาเลย
ไหนติดต่อ
ทุกคนขอมุกเร็ว
ไม่มีมุกอะเรารักใครรักจริงบอกเขาไป
เอา อะไรดี พี่อันดาพี่อันดา
อันดาดูนี่เอ้ยฮะ
พี่อันดาสอบวันไหน
ไม่ตอบแล้วอะ
สอบผ่านยัง
เพื่อวันนี้ได้ทีไหมอะ
สอบผ่านยังพี่อันดา
ที ผ่านไปแล้ว
จริงเหรอ
อืม
พี่อันดาน่าจะแบบสอบผ่านเพราะมีความรู้
เอามุกอีกแล้ว
ที่ยิ้มอยู่เนี่ยเพราะมีความรัก
นึกว่าจะเล่นว่าสอบผ่านเพราะมีความรู้แต่ถ้ามีอยู่กับเรานะ
ได้ได้หมด เมื่อกี้ไม่ได้เหรอเมื่อกี้มุกหนูไม่ได้เหรอทุกคน
อืม
อ้าวจบ
ไม่ต้องบอกว่า
Thank you for
สอบผ่านอ่ะมีความรู้ แต่แค่มียูอ่ะก็รู้คำตอบแล้ว
อืม
อือหือ
เคยนี้นี่จีบใครเหรอพี่ตอง
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ผมจีบมาทางไลฟ์แล้วครับ วันนี้ผมจีบมาทางไลฟ์แล้วครับบอก